เปิดลายแทงของวิเศษ 10 ชิ้นสุดยอดโบราณวัตถุต้องชมที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร
สวัสดีค่ะ Travel 360 เที่ยวรอบทิศ วันนี้เราอยู่กันที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะพาทุกท่านนะคะ มาชมสิ่งมหัศจรรย์ สมบัติอันล้ำค่านะคะ ที่ถูกเก็บรักษาไว้ที่นี่นะคะ ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปชมกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง แต่ว่าในคลิปนี้นะคะต้องขอบอกก่อนเลยว่าข้างในเขาห้ามถ่ายวิดีโอนะคะ เราก็เลยจะเก็บบรรยากาศเป็นภาพถ่ายนะคะ มาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าชมกันนะคะ เราก็ต้องมาซื้อตั๋วที่ห้องจำหน่ายบัตรก่อนเลยนะคะ โดยราคาของคนไทยเนี่ยอยู่ที่ 30 บาทค่ะ แล้วก็ราคาของต่างชาตินะคะอยู่ที่ 200 บาทค่ะ ได้มาแล้วนะคะ บัตรเข้าชมนะคะในราคา 30 บาทนะคะ แต่ว่าถ้าใครเป็นนักศึกษานะคะ หรือว่าผู้สูงอายุนะคะ แสดงบัตรเข้าชมก็เข้าชมฟรีค่ะ
ชวนทุกคนออกตามล่าหาสมบัติ 10 ลายแทงของวิเศษที่เป็นมากกว่าวัตถุโบราณ แต่คือจิ๊กซอว์ประวัติศาสตร์ชาติไทย ที่คนไทยทุกคนควรหาโอกาสไปชมให้เห็นกับตาสักครั้งในชีวิต 1. Golden Boy โบราณวัตถุที่เพิ่งได้กลับคืนสู่แผ่นดินแม่ ได้รับการยืนยันแล้วว่านี่คือประติมากรรมพระศิวะ ศิลปะขอมแบบปาปวน ซึ่งมีอายุเก่าแก่กว่า 900 ปี สร้างจากสำริดกะไหล่ทอง แถมยังมีการฝังเงินเป็นลวดลายเครื่องประดับอีก ถือเป็นรูปสำริดที่สมบูรณ์แบบที่สุดชิ้นหนึ่งที่เคยค้นพบในยุคนี้ โบราณวัตถุชิ้นนี้เพิ่งได้รับคืนจากพิพิธภัณฑ์ศิลปะเมโทรโพลิทันสหรัฐอเมริกา 2. พระพิฆเนศประทับนั่งบนบัลลังก์กะโหลกมนุษย์ เป็นศิลปะวัตถุที่ได้รับมาจากเกาะชวาประเทศอินโดนีเซีย ไม่ใช่ศิลปะที่สร้างขึ้นในประเทศไทย โดยประติมากรรมองค์นี้เป็นศิลปะชวาตะวันออกมีอายุราวพุทธศตวรรษที่ 15 และ 16 มีความสูงถึง 170 เซนติเมตร ตามประวัติระบุว่าผู้สำเร็จราชการเกาะชวาหรือชาวฮอลันดา ได้น้อมเกล้าถวายแด่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในคราวเสด็จประพาสชวา เมื่อปีพ.ศ. 2439 ค่ะ 3. พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร หนึ่งในประติมากรรมที่ได้รับการยอมรับว่างดงามที่สุดในศิลปะศรีวิชัย ที่ค้นพบในอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานี และเป็นต้นแบบของตราสัญลักษณ์ประจำจังหวัดในปัจจุบัน ประติมากรรมสำริดชิ้นนี้สร้างขึ้นในราวพุทธศตวรรษที่ 14 สะท้อนถึงความรุ่งเรืองของศาสนาพุทธนิกายมหายานในอาณาจักรศรีวิชัย แม้จะอยู่ในสภาพที่ไม่สมบูรณ์ แต่ยังคงความงดงาม อ่อนช้อย ด้วยท่ายืนตริพังหรือการยืนเอียงสะโพก และรายละเอียดเครื่องประดับอันวิจิตรซึ่งมีความคล้ายคลึงกับศิลปะในชวากลาง บ่งบอกถึงความสัมพันธ์ทางวัฒนธรรมในอดีต 4. ศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหง ค้นพบในปีพุทธศักราช 2000 376 ณ เนินปราสาทเมืองเก่าสุโขทัย โดยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือรัชกาลที่ 4 ขณะที่ทรงผนวช และทรงเป็นผู้ไขความลับของอักษรโบราณบนจารึกนี้ได้เป็นพระองค์แรก ซึ่งไม่เป็นเพียงแค่โบราณวัตถุชิ้นสำคัญ แต่ยังเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่ได้รับการยอมรับในระดับสากลโดยยูเนสโกได้ประกาศขึ้นทะเบียนให้เป็นมรดกความทรงจำแห่งโลก 5. พระแท่นบรรทมพระเจ้ากรุงธนบุรี พระแท่นองค์นี้มิใช่เป็นเพียงพระแท่นบรรทมธรรมดา แต่คือผลงานศิลปะชั้นครูที่สะท้อนถึงอิทธิพลศิลปะของจีน ซึ่งรุ่งเรืองอย่างยิ่งในยุคสมัยแห่งการฟื้นฟูชาติบ้านเมือง ลักษณะเป็นตั่งไม้ฐานสิงห์ ที่แฝงไปด้วยสัญลักษณ์มงคลตามคติจีนอย่างแยบยล มีงานจำหลักลายอันวิจิตร ซึ่งแต่ละลวดลายล้วนมีความหมายอันเป็นมงคลซ่อนอยู่ ที่บอกเล่าคำอวยพรให้แผ่นดินรุ่งเรือง 6. เก้าอี้พับ ไม้พนักเก้าอี้จำหลักรูปมังกรและสิงโต จากยุคกรุงธนบุรี สู่ยุคสร้างกรุงรัตนโกสินทร์ และนี่คือนวัตกรรมคู่พระทัยรัชกาลที่ 1 ไม่ใช่แค่เก้าอี้ แต่คือบัลลังก์เคลื่อนที่ในยามศึกสงคราม หรือเวลาที่ต้องเสด็จไปในที่ที่ยังไม่พร้อม พระเก้าอี้องค์นี้จะถูกนำไปทอดถวายเป็นที่ประทับเฉพาะพระพักตร์ทันที 7. บ้านตุ๊กตาเจ้าจอมเหลี่ยมในรัชกาลที่ 5 ที่ถูกสร้างในสมัยรัชกาลที่ 7 โดยมีหลักฐานคือรูปของล้นเกล้ารัชกาลที่ 7 และสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีอยู่ข้างใน ตัวบ้านเป็นตึก3ชั้นแบบฝรั่งเป๊ะๆ แต่พอเราลองมองให้ลึกลงไป กลับเจอโอ่งเขียวกับกระต่ายขูดมะพร้าว นี่คือภาพสะท้อนของการรับวัฒนธรรมตะวันตกที่สมบูรณ์แบบที่สุด ของนอกทันสมัย แต่ของใช้ข้างในยังเป็นไทยแท้ 8. ตุ๊กตาเสียกบาล จากของน่ารักเราจะไปดูของขลังกันบ้าง นี่ไม่ใช่ของเล่น แต่คืออุบายลวงวิญญาณจากสมัยสุโขทัย ซึ่งสมัยก่อนเชื่อว่าภูตผีทำให้คนป่วย เขาเลยปั้นตุ๊กตาพวกนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นตัวตายตัวแทน ใส่เครื่องเซ่น แล้วเอาไปวางไว้ที่ทางสามแพร่ง และไฮไลท์คือการจงใจหักคอตุ๊กตา เพื่อหลอกผีว่าคนคนนั้นได้ตายไปแล้ว จะได้ไม่มาเอาชีวิตไป 9. ห้องนาฏดุริยางค์ตามล่าศิลปะที่สาบสูญสู่ศีรษะนางแมว เรามาถึงคลังสมบัติแห่งศิลปะชั้นสูงของราชสำนักกันแล้วค่ะ ที่นี่มีทั้งหนังใหญ่ชุดพระนครไหว หุ่นวังหน้าที่หาดูที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว และเศียรครูงามๆอย่างเศียรหนุมานประดับมุก แต่ภารกิจลับของเราในวันนี้คือการตามหาเศียรโขนที่ยูนิคที่สุด คือศีรษะนางแมว ที่ใช้แสดงละครเรื่องชัยเชษฐ์ที่รัชกาลที่2ทรงโปรดให้ผู้หญิงชาววังแสดงเป็นครั้งแรก โดยมีลักษณะจำลองมาจากแมวพันธุ์โกนจา ขนดำ ตาสีดอกบวบ งดงามและมีเสน่ห์ลึกลับมากๆเลยค่ะ 10 ฉลองพระองค์รัชกาลที่ 4 แฟชั่นปฏิวัติสยาม นี่ไม่ใช่แค่ฉลองพระองค์ธรรมดา แต่คือฉลองพระองค์ที่มีต้นแบบมาจากเครื่องแบบทหารยุโรป ซึ่งแสดงให้เห็นอิทธิพลตะวันตกที่เข้ามาในราชสำนักอย่างชัดเจน คือหนึ่งในยุทธศาสตร์สำคัญที่แสดงให้เห็นว่าสยามเป็นชาติที่ศรีวิไล และเป็นต้นแบบที่พัฒนาไปสู่เครื่องแบบเต็มยศของข้าราชการชั้นสูงในสมัยรัชกาลที่ 5 ต่อไป